สมบทบาทหน่อย
มันเล่นในเรื่องไง
เอากูก็
อีฝันสลายนี่ ยังไง เอาอีกเอาอีกเอาอีกเหรอ ตีโบกระจายเลยมึงเนี่ย น้ำ
ขออีกที
มานี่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  หยุดเก่งได้ละหยุดเก่งหยุดเก่งได้ละ หยุดเก่งได้ละ
มันไม่มีอะไรเลยเล่นลิเกเฉย
มึงดึงหน้าทำไม
เยอะ
ฮะ
มาเป็น
ใจกากแต่ปากเก่งนะมึงเนี่ยฮะ ลูลี ลูลีแคแลทุกเรื่อง ฮะเอาแต่ใจ ใครก็จะไปตามใจมึงนักหนากูถามหน่อยฮะใครว่าด้านไหนจะไปตามใจมึงนักหนา
เออ เออ
ฮะ
กลัวเหรอ
แหมปากดีปากดีปากดี
เฮ้ยเป็นไร
มึงอยากมีปัญหามากใช่ไหมฮะ
ฟาดหน้ามัน
เดี๋ยวกูจัดให้
ฟาดหน้ามัน
เดี๋ยวให้กูเรียบเรียงก่อน
เออ
มึงอยากมีปัญหากูมากใช่ไหม
เออ
ฮะ
กูไม่อยากมีปัญหากับมึงหรอก
อยู่ต่อหน้าเนี่ยมึงไม่เก่งกับกูเล่าฮะ
อ้าว
รับหลังเนี่ยโพสเก่งโพสเก่งโพสเก่ง
กูเก่งต่อหน้ามึงโอ๊ย กูเก่งต่อหน้ามึงได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูเก่งต่อหน้ามึงกูก็โดนแบบนี้ดิ
แหม แหม
กูไม่กลัวมึงหรอก
มึงเลิกซะ
กูไม่เลิก
คนอื่นเขามองเนี่ยเขาจะว่ามึงนิสัยไม่ดี
กูไม่เลิก
โอ้ย
นะ
นิสัยกูเป็นแบบนี้กูไม่เลิก
ถ้าไม่เลิก
เลวซ้ำซ้อน
ทำไม
มึงกูจะบอกให้นะเนี่ยเวลาเขาเห็นเนี่ยเขาจะว่ามึงในนิสัยไม่ดี
ด้วยเรื่องอะไร
ปรับปรุงตัวเอง
กูไปทำอะไรให้มึงวะ
มึงเหมือนมึงรู้กันสองคนนะมึงด่า
มึงหยุดทำแบบนี้เลยนะ
กูหยุดไม่ได้
มึงหยุดเก่งได้แล้ว
อ้าว
ปากมันเบะ
มึงหยุดเก่งชีวิตเนี่ยมึงเก่งได้แค่คนคนเดียวเท่านั้นแหละจำเอาไว้
คือ กูเหรอ
มึงอย่ายอกย้อนอย่ายอกย้อนกับกู
สม เอา
อย่ายอกย้อนแยกแยะ
เอ้ย เอาแบบว่าด่าแบบไม่ใหม่
พอได้แล้วจะไม่ทนอีกแล้ว
มันเบะปากใส่มึง
นะ
มันเบะปากใส่มึง
เบะ
ปากกูห้อยอีฝัน
มึงนี่ก็
เบะปากใส่กูเหรอ
มึงนี่แม่งเดี๋ยวก่อน
ฮะ ฮะ
เจอกู
ทำไม
เดี๋ยวพี่ยิ้มก่อน เดี๋ยวกูไม่โกรธมึงอะ ว่าขำมึงอะขำอะไรมึงอะ มึงในลูกบัดซบ อีเวน
ยังไม่ทำอะไรเลยพ่อ
ตัณหากับเอาปากบนไว้ปากล่างปากล่างไว้ปากบน
อุ้ยนะแม่
แล้วมึงเนี่ยนะ
รู้เรื่อง
กูจะบอกให้นะ
ทำไม
มึงจะไปฉีดทำไมปากเนี่ย
ก็มันไม่สลายสักทีก็พยายาม
มึง ไปฉีดให้ปากใหญ่แล้วก็ทาลิปให้มันเล็กมึงบ้าเปล่าวะแล้วมึงจะฉีดทำบ้าอะไร เปลืองตังค์ด้วย
ก็ขยันแซวกันว่ามันปากใหญ่ก็เลยทาให้มันเล็ก มันก็ไม่เล็กพวกมึงก็ยังแซวกันอยู่นั่นแหละ
ก็ใช่ไง ปากเล็กๆไม่ดีไงมึงก็ไปมึงจะไปไหน มึงก็นะแดกแดกแดกเข้าไปแดกเข้าไป
ใช่ แดกเข้าไป แล้วคนว่าอะไรไปเอาซิลิโคนเสริมหน้าอกไปเสริมตูดมึงเนี่ย
มึงอำเหรออำเหรอ อำ
เออ
ไอ้ห่านี่มันเก่งกับทุกคนเลยนะ ด่าไม่ได้
แม่งผ่านคนอื่นหมด
เออ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึง ฮะ แดกแดกเข้าไปเนี่ยแดกเข้าไป
มันตีเพื่อนเพียง
นี่มึง
มันตีเพื่อน
พานไงพานไง
มันผ่าน
ไม่ได้ไม่ดีก็พานไงพานทุกเรื่องมีปัญหาทุกเรื่อง
เออ
กูเหรอ
เออเออ
สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย
มึงเป็นอะไร
กดไลค์กด
มึงพูดจริงๆอะไรฮะ วันนี้ดิ นี่ มืออีกตัวหนึ่ง
โอ้แต่
เอาหมอนออกเลย มึงคิดว่ามึงแอบชอบไปเติ้ลแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึงนะ
โอ้โห แหมปกป้อง
เอาละทีกูบ้างละเดี๋ยวกูจะบอกมึงให้นะ
ใช่เหรอ
กูจะบอกมึงให้ลิเกเลิกอ่ะมันไม่กลับนะไปยืนในรถนั่นมันยืนทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ
เอ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วเมื่อคืนนะเมื่อคืนเขาไปนอนนาวากันไอ้เติ้ลไม่ได้นอนด้วยไอ้ซองก็หายไป
มึงไปไหนมา
กูพูดเลย อ่ะ
พวกมึงไม่ต้องเล่น มึงไปไหนมา ฮะมึงไปไหนมา
นี่ นี่
เมื่อคืนมีนัดไว้ที่นาวาแล้ว
นี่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 
ไปนาปีนาปัง
นาปีนาฟังที่ไหนฮะมึงไปทำนาที่ไหนไปไถนาที่ไหนมา
นั่งกินเหล้ากับพี่โยเขาสองคน
อย่าพี่โยที่ไหนพี่โยนั่งอยู่กู
เขาชวนกูไปนั่งกินเหล้าในกรงสิงโตเขา
ตอแหลตอแหลต่อหน้าต่อตา
ไม่ตอนแหลกูพูดเรื่องจริง
มึงระวังนะ
ทำไม
จำรูนหนวดจิ๋มระวัง ระวังตัวให้ดี
ไปนั่งที่เขาที่มั้ง
ไป ได้ครับ
ทำไม
มึงมานี่เลย
ทำไม
มึงเก่งมากเหรอ
กูพอตัว ทำไมกูไม่ได้กลัวมึงหรอกนะกูจะบอกให้กูไม่ได้กลัวมึงหรอกนะ ฮะ สันดานไม่ดี นิสัยไม่ดี
นี่ว่ากู ก็ได้ว่ากูก็ได้ จริงไหมน้องชุดแดง จริงไหม
อีนี่ไม่รู้ทุกอย่างแต่รู้
นั่งเฉยๆไม่ต้องเชียร์
ไปไกลๆแม่ลูก
ทำให้ดีนะ ดูแลลูกให้ดี
เขาดีไปหมด
กูรู้เลยลูกตอเลยนะติดใครนะมึงเนี่ย มึงใช่ไหม
จริงเหรอลูก
นั่งเฉยๆนะ
เอาเถอะค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะลงโทษใครสักคน ลงโทษวาสนาแทนบุญน้อยเถอะค่ะ
มีหลายอารมณ์
ตีเลยค่ะ
ฮะ
ตีวาสนาแทนลูกเถอะ
ตีได้เลยเหรอ
ตีได้เลยค่ะ วาสนา วาสนายอมคุณทุกอย่าง
ลิเกคณะนี้เดาใจไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไง
จริงเหรอ เออ
บุญน้อยอย่าเข้ามานะลูก
เออ ไม่เอาดีกว่าไอ้เติ้ล มึงตีมันนี่ คำสั่งกู
ได้ครับ
ไป
ผมจัดการให้
จัดการ
ถ้าเกิดท่านสั่งให้ผมจัดการให้ครับ หันหน้าไปทางนู้น ดี
เต็มที่เลยนะเติ้ล แม่ ไม่เป็นไรลูกอย่าเข้ามาบุญน้อย เต็มที่เลยนะ
อย่าตีแม่หนูนะจ๊ะ
ส่งกระโปรงทำไมอ่ะ มันจะไม่ได้สื่อคนร้อยกันเหรอ
เออเล่นไปเถอะ
เติ้ลนี่คำสั่งกู
ได้ครับเดี๋ยวตี
มึงต้องลงโทษวาสนาเดี๋ยวนี้ ตีแรงๆเน้นๆหนักๆเน้นๆ
เน้นๆเลยนะครับ เขาสั่ง เขาจัด
ดีนะคะเนี่ยพูดเพราะซะด้วย
เขาสั่งนะคะเนี่ยคือผมเป็นคนใช้ของคุณผู้ชายครับถ้าเกิดไม่ตีเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบกพร่องในหน้าที่และการงาน ขอโทษนะครับ ต่อไปจำไว้ว่าอย่าทำนะ
มึงทำเหรอมึงตีเหรอตีเหรอมึงตีเหรอมึงว่าเหรอมึงกล้าตีเหรอมึงบ้าเหรอ มึงเป็นอะไรคุณอะไร
ชอบฉากนี้ว่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น กูจำได้ตีตองโดนหัวโป้ตีหัวโป้ตีมึงโดนคิ้วกูจำได้
ไอ้เติ้ล มึงเป็นอะไร
ไม่รู้ครับอยู่ดีก็
มึงทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้วืบเลยครับ
มึงเอาจากบ้านกูไป
ครับผม
โง่
ไม่มีน้ำยาเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ขอโทษครับ
หน้าที่ที่ต้องลงโทษเธอนะวาสนา
ตาย
มันมีอยู่หลายคนที่ทำได้ ไป ตีมันน้อยนา รับไป นี่คือคำสั่งฉันลงโทษมันเธอเกลียดมันเท่าไหร่เธอตีมันเท่านั้นเธอหมั่นไส้มันเท่าไหร่เธอตีมันเท่านั้น มันชอบมองหน้าเธอไม่ใช่เหรอ เธอก็ลงโทษมันสิเธอก็ตีมันสิ
เชิญเถอะค่ะ
อย่าตีแม่หนูนะจ๊ะ คุณพี่ จะดีเหรอคะ
ดี
โหถึงก็ใช้เท้าลากขาดแล้วอะ
เชิญเถอะค่ะคุณน้อยนา
อย่านะจ๊ะ
ถอยไปลูกถอยไปบุญน้อย
อย่าทำแม่หนูนะ สักแห่งชีวิตชัดๆเอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะ
เออกูก็เตรียมแล้วเนี่ย
วัฒนา
เอางี้
ใครสั่งให้เธอลุกขึ้นมา นั่งนั่งเลย
เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมทำไม่ได้ครับ คุณไหนๆก็ไม่ได้ไม่มีใครตี วาสนาได้แล้ว ท่านตีเองเลยครับ ท่านตีเลยครับ
กูตีได้อยู่แล้วคนรักกูเยอะ
เอาเลยครับ
ไม่มีใครกล้าทำอะไรกูหรอก ขนาดนั้นเลยเหรอ เก็บกดเหรอ
ก็เมื่อกี้มึงตีใครไว้
เดี๋ยวถึงขนาดนั้นเลยนะ
ฟาดจนหัวกูจะแตกแล้ว
วัฒนา กูว่า ไม่ต้องห่วงวัฒนานะห่วงตัวเองเถอะกูอะ วัฒนาวันนี้แหละ ฉันต้องลงโทษเธอ สามยักษ์ใหญ่ลุกโอ้ย อีกคนนึงอีกคนนึงไม่พอเอ้ย มั่วจริงๆไอ้เว้น
ออกมาทำร้ายตัวเองทำไมวะ
ไอ้พวกไอ้หานี่ลิเกหรือมวยปั้ม ไอ้ตรงกูจำได้นะไอ้ตรงไหนวะตรงคนภาคกูจำได้ที่แม่งช้อนหน้าแกงกู
พวกมือทั้งนั้นเลย เธอเป็นอะไร เธอเจ็บใช่ไหม ทำไมจะหอมไม่ได้อะ
มึงรักกันยังไงวะ
ทำไม ทำไมฉันหอมไม่ได้ มาดูครั้งแรกจะโหดร้าย แล้วเล่นดำดงมา10 กว่าคืนทำไมไม่ไป นะ มาจากอ่างทองแล้วทำไมไม่ดูที่อ่างทอง อ๋อโอเคล้อเล่น ขอ200ได้ไหม อ๋อ
เฮ้ยแม่เขาให้เขาจริง
ฮะ
ควักแล้วควักแล้วควักปืนออกมาแล้ว
นี่คนอ่างทองใจถึง
เอา จริง
เอา แม่ฉลาดนี่หว่า200 ทอน500
เดี๋ยวโอนให้
เดี๋ยว
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีลูกสาวด้วยครับ ขอบคุณรางวัลนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับวาสนา
นี่
ฉันจะลงโทษเธอ ลูกเธอมันชั่วลูกเธอมันเลวฉันต้องลงโทษเธอวาสนาวาสนา
ลงอำนาจตีจนวาสนา หมดสติเลยครับท่านผู้ชม
วาสนา วาสนาสลบไปแล้วครับ
บุญน้อย ฟังไว้ให้ดีนะ ถ้าแม่เจ้ายังมีบุญ ก็คงจะรอดตายในวันนี้แต่ถ้าแม่มึงหมดบุญ ก็พาแม่มึง ออกไปตายนอกบ้านกูซะไป
คุณท่านครับ
ไป ขึ้นตึกกินนมนอน
เราต้องช่วย
แม่จ๋าจ้า ช่วยด้วย
เอา คุณหญิงคุณพ่อพูดกัน
ช่วยแม่หนูด้วย
เป็นเวลาเดียวกับที่ร้อยตรีวินัยและเดือนเพ็ญ
ถึงบ้านพี่แล้ว
ผ่านมาทางนี้พอดีครับ
ใจ จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนหลอก ไอ้เฮียนี่ใครอ่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครครับเนี่ย
นี่
พอดีว่าเกิดเหตุการณ์แล้วครับตอนนี้เขาตีกันชุลมุนวุ่นวายเลยครับพี่ครับถ้าเกิดพี่ว่างช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยอะไรครับ
คือว่าถ้าเกิดว่าพี่ว่างพี่ไปตาม ตำรวจแถวนี้มีไหมครับตำรวจ
ให้ผมไปตามตำรวจ
มีไหมครับ
เออ ได้ครับเดี๋ยวผมไปตามมาให้ ผมเนี่ยตำรวจ
นี่ตำรวจแล้วครับ
ครับ
พอดีนะครับคุณครับไหนพี่ก็เป็นตำรวจแล้ว
เออ
พี่ไปตามเจ้าหน้าที่มาทีครับเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทใหญ่โตเลยครับ
เออผมเนี่ยครับเจ้าหน้าที่
พี่เจ้าหน้าที่โอ้โห
ใช่ครับ
ขอบคุณมันเจอพี่ก็ดีแล้วพี่ช่วยไปตามตำรวจมาทีครับผมจะแจ้งความครับ
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกัน
คล้ายๆกันเหรอ
คล้ายกัน
อ๋อพี่
เหมือนกันเลย
คนเดียวกันเลย
ใช่แล้วมีเรื่องมีราวอะไรเนี่ยผมเห็นวุ่นวายไปหมดเลย
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังพี่นั่งตรงนี้
ครับพี่
<clears throat> เรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เพราะใครเลยครับเพราะผู้หญิงเพียงคนเดียวรู้ไหมครับใคร
ขอใคร ใครครับ
ไม่ชื่ออีนาครับ อีหน่าอีอ้วนอีตุ๊ตะครับ
เออ
อีหน่าเนี่ย
เออครับ
มันเป็นคนระยำตำบอลครับอีนี่เลวเลวทั้งโคตร ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องมันเลวหมดครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้เด็กเนี่ยมันทะเลาะกันตามภาษาเด็กมันก็ตีกันตามภาษาเด็ก
ทำไม ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยคนโตมาเสือกไม่ใช่ใครนะอีหน่าเนี่ยนะครับ
เออนี่นะ
อีหน่าอีห่าล่างเนี่ยมาเสือกพอมาเสือกเสร็จแล้วปุ๊บที่กลายเป็นเรื่องผู้ใหญ่เลย
เออ ครับ
พอกลายเป็นเรื่องผู้ใหญ่ทีนี้เรื่องถึงหูองค์โดเข้า
องโด
นั่นก็คือคุณอำนาจ
คุณอำนาจครับ
ใช่คุณอำนาจมาถึงในคุณอำนาจมาไม่ฟังหาอะไรฟังแต่อีหน่าอย่างเดียว ก็เลยลงโทษครับนี่ผู้หญิงคนนี้ชื่อวาสนาส่วนคนนี้ชื่อบุญน้อยเอาไม้เนี่ยเทศวาสนาจนวาสนาสลบเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะใครเลยครับเพราะอีหน่าคนเดียวเลย อีน้อยหน่าอีห่าจิกเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้
ครับ
อีนาของคุณก็คือแม่ของผมนี่แหละครับ
คุณช่างโชคดีจังเลยที่มีแม่ดีขนาดนี้
ที่มี
ฟ้าจุดส่งคุณลงมาจุติเป็นลูกคุณอภิชาตบุตรจริงๆครับพอดีอย่าเพิ่งพูดเลยครับช่วยผู้หญิงคนนี้ก่อนครับ
ยังว่า
พี่จ๋าช่วยแม่หนูด้วยนะจ๊ะ
เดินเพน ไปช่วยหน่อยเร็ว
จะพี่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันช่วยเหลือเอง
พี่คนสวยช่วยแม่หนูด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ คุณน้าคะเป็นอะไรหรือเปล่าคุณน้า
แม่จ๋า แม่จ๋านะจ๊ะแม่
วาสนาจึงได้ฟื้นคืนสติ
บุญน้อย บุญน้อยลูก บุญน้อย เป็นอะไรพี่หนูไม่เป็นไรใช่ไหมลูก หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณป้าครับ มีเรื่องมีราวอะไรกันแต่คุณป้าช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ
จะมีใครก็อีหน่าไงครับอีหน่า
เดี๋ยวเถอะนะนี่หลายรอบแล้วนะเดี๋ยวถ้ามึงพูดอีกรอบหนึ่งแล้วก็มึงเจอกูแน่ ไปป้า
ไม่มีอะไรค่ะ
เดี๋ยวผมพาคุณป้าไปหาอีดาเอง
เฮ้ย แม่คุณครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูแลเดือนเพ็ญพาไป
อันนี้ใคร
ไปด้วยกันนะลุงนะ
เอาอย่างนี้แล้วกันครับถ้าเกิดอยากรู้เรื่องจริงไปถามคุณแม่คุณเลยครับ
ได้ไปด้วยกัน
ท่านผู้ชมครับ และย้อนกล่าว